สวัสดีครับผมชื่อชินวัฒน์ พรวีชัยมงคลชื่อเล่นชื่อกุ๊กนะครับปัจจุบันอยู่กลุ่มสร้างชีวิตประชาอุทิศ90อยู่ในโซน W2 นะครับคริสตจักรกิจการของพระคริสต์ธนบุรีครับ ก่อนมาเชื่อพระเจ้านะครับผมก็เป็นคนที่ไม่ค่อยมีศาสนาเท่าไหร่ครับจะสนใจแต่หน้าที่การงานของเรานะครับทำยังไงให้ชีวิตเราดีขึ้นมีหน้าที่การงานที่ดีครับ จนผมมาอายุประมาณ30ต้นๆนะครับผมก็มีประสบการณ์กับพระเจ้านะครับได้ยินเรื่องราวของพระเจ้าผ่านงานศพของอาม่าผมนะครับซึ่งเมื่อก่อนผมก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าท่านเป็นคริสเตียนครับจนไปงานศพนะครับก็ตกใจเหมือนกันตอนที่เราไปงานศพเราก็รู้สึกว่า เราประทับใจกับบรรยากาศก็จะเป็นไปด้วยเสียงเพลงที่เรา ฟังแล้วเราเข้าใจแล้วก็มีคำเทศนาที่เราฟังแล้วเรารู้เรื่องเราก็รู้สึกว่าเราก็ประทับใจกับสิ่งที่เป็นคริสเตียนตรงนั้นนะ จนเจอแม่ของมดนะครับที่ปัจจุบันก็เป็นภรรยาของผมนะครับเมื่อก่อนแม่ก็คือว่าเวลาผมไปส่งมดอย่างเงี้ยครับเวลาผมกลับบ้านก็จะเจอมีคำพูดที่บอกพระเจ้าอวยพรนะครับผมรู้สึกว่าผมชอบนะกับคำนี้แต่ว่าผมก็ไม่ได้ใส่ใจอะไรครับจนมาวันหนึ่งนะครับก็มาเจอกุ๊กไก่นะครับซึ่งกุ๊กไก่ก็เป็นเพื่อนผมที่มหาลัยนะครับก็เขามาเชื่อพระเจ้าถ้าจำไม่ผิดก็คือว่าเขาเชื่อพระเจ้าได้ประมาณ6เดือนแล้วเขาก็มาชวนผมผ่าน Facebook ผ่านการโทรศัพท์ต่างๆเขาก็พยายามชวนผมอยู่หลายครั้งมากผมก็บอกว่าผมไม่ค่อยว่างก็คือว่าเอาง่ายๆคือผมยังไม่สนใจเท่าไหร่แต่ว่าก็สิ่งที่เขาก็พยายามที่จะตื้อผมอยู่ตลอดเวลาจนตื้ออยู่ไม่นานนะครับผมก็ค่อนข้างเกรงใจเขาจะเป็นเพื่อนคนเดียวที่ผมค่อนข้างเกรงใจครับก็เลยไปตามเขาสิ่งที่ผมเข้าไปวันแรกคือว่าผม ฟังนมัสการแล้วก็ฟังคำเทศนาต่างๆผมก็รู้สึกว่าผมประทับใจแล้วก็ผมรู้สึกว่าเฮ้ยมันง่ายสำหรับเราแล้วก็ช่วงที่เขาบอกว่าใครต้องการที่จะรับเชื่อบ้างผมก็ไม่รีรอเลยครับผมก็ไปเลยก็เดินออกไปที่จะรับเชื่อโดยที่แบบง่ายๆเลยสิ่งที่วันนั้นที่ผมจำได้คือว่า ผมจำคนเทศไม่ได้หรอกนะครับว่าคนวันนั้นเป็นใครแต่ว่า วันนั้นที่เขาพูดบอกว่าถ้าคุณมีบาปอะไรให้คุณสารภาพไหมบทพระเจ้ายก โทษความผิดบาปของเราให้หมดเลยโอ้ผมแบบ โอ้ดีมากเลยผมรู้สึกว่าผมหลับตาแล้วผมอธิษฐานแล้วผมก็ขอให้พระเจ้ายกโทษความผิดบาปตั้งแต่ผมทำมาตั้งแต่อดีตเลยจนถึงปัจจุบันเลยผมรู้สึกว่าผม มันเป็นอะไรที่สำหรับผมว่ามันง่ายมากการที่เราจะเข้ามาหาพระเจ้าแล้วก็การที่เราจะได้ ความรอดใช่ไหมและถ้าตอนนี้เราก็รู้แล้วว่าความรอดของเราคือการไปสวรรค์นะครับ หลังมาเชื่อแล้วนะครับผมก็เข้าสู่กระบวนการโปรแกรมต่างๆของคริสตจักรนะครับไม่ว่าจะเป็นการเรียนพระคัมภีร์การเข้ากลุ่มสามัคคีธรรมนะครับแล้วก็เข้าโปรแกรมของคริสตจักรต่างๆนะครับผมก็ทำตามทุกอย่างนะครับก็ทำไปจน สักพักหนึ่งเลยฮะแล้วก็หลังจากที่ผมเชื่อพระเจ้าได้ประมาณ6เดือนแล้วผมก็พามดเข้ามาเชื่อพระเจ้าแต่ว่าหลังจากนั้นน่ะเนื่องจากว่าเราก็มีหน้าที่ในการที่เรารับใช้ด้วยแล้วก็มดก็ทำหน้าที่รับใช้ด้วยผมก็เลยมองว่าเห็นจุดเนี้ยที่เรามองว่าเราควรที่จะทำอะไรที่มันถูกต้องนะครับก็เลยตัดสินใจที่จะแต่งงานนะครับผมกับมดก็แต่งงานในปี 2015 นะครับผมวันที่ 7 มีนานะครับ หลังจากที่ผมแต่งงานกับมดได้หลายปีแล้วใช่ไหมครับลึกๆกับผมกับมดอ่ะก็มีความที่เราอยากจะมีลูกแต่ว่าผมรู้ว่าการที่เราจะมีลูกหนึ่งคนอ่ะมันเป็นภาระสำหรับเรากลัวว่าเอ้ยเรากลัวจะเลี้ยงเขาได้ไม่ดีจนแบบมดเขาก็พยายามที่อยากจะมีใช่ไหมครับผมก็ไม่มีสักทีจนผมก็เอาคำพูดเนี้ยมาหนุนใจมดว่ามดถ้าพระเจ้าจะให้เรามีอ่ะเป็นความปรารถนาของพระเจ้านะถึงเวลาพระเจ้าก็จะให้เรามี จนมาวันหนึ่งใช่ไหมครับที่เราไปย้ายไปอยู่ที่คริสตจักรกิจการของพระคริสต์ที่โรงพยาบาลบางปะกอก9ใช่ไหมครับผมก็วันนั้นผมกับมดขึ้นเป็นคำพยานวันวาเลนไทน์นะครับก็หลังจากวันนั้นน่ะน้องก็มาเลยเราก็ดีใจมากที่พระเจ้าอวยพรเราเนาะให้มีเมอร์ซี่ หลังจากที่เมอร์ซี่คลอดมาแล้วครับมันเป็นช่วงเวลาที่มีโควิดพอดีเลยเนื่องจากว่าผมก็ทำอาชีพออกแบบตกแต่งภายในนะครับก็เป็นอะไรที่ไม่มีรายได้เลยแล้วก็ผมอ่ะเนื่องจากว่าผมกับมดอ่ะเลี้ยงดูเมอร์ซี่กันเองแล้วก็เป็นอะไรที่มือใหม่มากๆที่เราไม่มีประสบการณ์นะครับสำหรับผมตอนนั้นช่วงเวลาที่หนักหน่วงมากๆแต่ก็ขอบคุณพระเจ้าที่ก็จะมีครอบครัวนะครับที่เข้ามา support นะครับไม่ว่าจะเป็นแม่เป็นป๊าป๊ามาม่าผมนะครับแล้วก็เป็นพี่ชายผมแล้วก็ที่สำคัญก็คือว่าพี่น้องในคริสตจักรนะครับจนถึงแบบว่ามีกองทุนสนับสนุนนะครับคือผมอ่ะไม่เคยคิดเลยว่าเฮ้ยเราจะต้องเข้าไปถึงขนาดที่จะต้องใช้เงินกองทุนตรงนั้นนะคือว่าแต่ถึงเวลานั้นต้องได้ใช้ครับตอนนั้นก็คือว่าพี่น้องก็เอาไปเถอะไม่เป็นไรก็คือว่าต้องให้เราอยู่รอดก่อนแล้วก็ขอบคุณพี่ๆน้องๆก็คือว่าบางคนจริงๆเขาก็ไม่มีเหตุผลที่จะมาจ้างงานอะไรผมให้มดต้องมาทำอะไรเขาก็พยายามหางานหาอะไรให้ผมเป็นค่าจ้างเป็นอะไรแล้วแต่ที่สามารถให้ผมมีรายได้บางคนก็อยู่ๆก็โทรมาบอกว่าเฮ้ยเดี๋ยวพาไปกินข้าวตรงนี้บางทีเรากำลังอยากจะกินพอดีก็ขอบคุณพระเจ้าสิ่งที่ผมอยากจะขอบคุณพระเจ้าก็คือว่าพระเจ้าดูแลเมอร์ซี่เรื่องเกี่ยวกับแพมเพิร์สอย่างเงี้ยเมอร์ซี่ไม่ต้องซื้อแพมเพิร์สเลยประมาณ 6-7 เดือนนะครับจะหมดแล้วก็มีคนเอามาให้แพมเพิร์สมีคนเอามาให้มีคนจนแบบไม่ต้องซื้อเลยก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าดูแล มีเรื่องที่จะขอบคุณพระเจ้าอีกก็คือว่าเป็นเรื่องการเรียนของเมอร์ซี่เนื่องจากมดเขาสอนอยู่ในโรงเรียนพัฒนาการเด็กเล็กก็ขอบคุณพระเจ้าที่เราก็ต้องเอาเมอร์ซี่เข้าไปเรียนการที่เราจะส่งเมอร์ซี่เข้าไปเรียนเนี่ยมันต้องมีค่าใช้จ่ายตลอดก็ตรงนี้เป็นพระคุณของพระเจ้าเลยที่เราได้คนคนหนึ่งนะครับเขามาสนับสนุนเมอร์ซี่ตั้งแต่เล็กเลยจนถึงทุกวันนี้เมอร์ซี่เรียนตอนนี้เมอร์ซี่3 ขวบกว่าเมอร์ซี่ได้เรียนโดยที่มีคนเนี้ยเขาสนับสนุนถ้าคิดเป็นเงินนี่หลายแสนบาทแล้วครับก็ขอบคุณพระเจ้าแล้วคือผมก็พยายามที่จะพูดกับเมอร์ซี่ตลอดว่าเฮ้ย เมอร์ซี่พระเจ้ารักเมอร์ซี่นะเราก็พยายามมาโบสถ์แล้วก็ให้เมอร์ซี่ได้เรียนรู้แล้วก็ได้รู้จักพระเยซูแล้วก็ได้นมัสการพระเจ้าถึงแม้เขาจะมาเขายังวิ่งเล่นกันอยู่แต่ว่าทุกครั้งที่เรามาโบสถ์เมอร์ซี่เขาอยากมาโบสถ์อยากมาหาเฮียอยากจะมาหาพระเจ้ามาหาพระเยซู คือสิ่งที่ผมกับมดพยายามปลูกฝังเขา ก็ไปก็เป็นเรื่องของเมอร์ซี่นะครับที่เป็นเรื่องงานถ่ายแบบนะครับมีพี่เบิร์ตเป็นพี่น้องในคริสตจักรในกลุ่มสร้างชีวิตด้วยกันพี่เบิร์ตเขาก็ได้เห็นแววเมอร์ซี่ว่าเนี่ยเมอร์ซี่อ่ะมีแววเดี๋ยวพี่อ่ะจะแนะนำให้ไปถ่ายแบบให้กับเจ้าของเสื้อผ้าแบรนด์หนึ่งนะครับหลังจากนั้นผมก็ไม่ได้เอะใจอะไรจนมาวันหนึ่งผมไปเดินห้างห้างหนึ่งใช่ไหมครับพาเมอร์ซี่ไปแล้วไปเจอผู้ปกครองของที่มดเคยสอนอยู่เขามีลูกที่เป็นถ่ายแบบเด็กเล็กอยู่พอดีมาเจอเมอร์ซี่ปุ๊บปกติเมอร์ซี่จะเป็นคนที่หวงตัวด้วยแบบถ้าใครมากอดมาอุ้มอย่างเงี้ยเขาจะไม่ยอมเลยจนวันนั้นอ่ะเมอร์ซี่เจอเขาครั้งแรกใช่ไหมครับแล้วเขาขออุ้มเมอร์ซี่ก็เดินไปให้เขาอุ้มแล้วก็เขารู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยมดเนี่ย เมอร์ซี่ได้เลยเนี่ยเมอร์ซี่แบบ มีโอกาสเลยพี่ว่าถ่ายแบบได้เขาก็ให้บริษัทโมเดลลิ่งมาใช่ไหมครับมาหลายๆเจ้าเลยเสร็จแล้วก็มดเขาก็เลยแบบส่งรูปส่งรูปส่งรูปเข้าไปในกลุ่มตามโมต่างๆใช่ไหมก็ขอบคุณพระเจ้าที่พระเจ้าให้เมอร์ซี่มีงานถ่ายแบบที่ห้างห้างหนึ่งนะครับก็เป็นผลงานที่ผมมองว่าอันนี้คือพระเจ้าสัญญากับครอบครัวผมว่าจะรับรองแล้วก็ดูแลเมตตาเมอร์ซี่นะครับ คำพยานของผมอาจจะเป็นครอบครัวของผมเป็นครอบครัวเล็กๆครอบครัวหนึ่งที่พระเจ้าดูแลนะครับผมอยากเชิญชวนพี่น้องที่ได้ฟังเรื่องราวของพระเจ้าผมอยากให้ทุกคนมีความเชื่อแล้วก็ต้อนรับพระเยซูนะครับให้พระเจ้าพระเยซูครับมาดูแลชีวิตของพวกท่านนะครับเหมือนที่ดูแล ชีวิตในครอบครัวของผมนะครับ ข้อพระคัมภีร์หนุนใจสุภาษิตบทที่3ข้อ5ถึงข้อ6จงวางใจในพระยาเวห์ด้วยสุดใจของเจ้าและอย่าพึ่งพาความรอบรู้ของตนเองจงยอมรับรู้พระองค์ในทุกทางของเจ้าแล้วพระองค์เองจะทรงทำให้วิถีของเจ้าราบรื่น ขอพระเจ้าอวยพรทุกท่านนะครับสวัสดีครับ